ในบทนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ if else นะครับ อันดับแรกก็ สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ คลิกขวา new Python file นะครับ เป็นบทที่ 6 นะครับ เรื่องของ if else นี่ สร้างขึ้นมานะครับ การใช้ if else ก็เอาไว้ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับยกตัวอย่างเช่น เวลาเราไปเรียนหนังสือใช่ไหมครับ เรามีการทดสอบคนที่ได้คะแนนตั้งแต่ 50 คะแนนถึง 100 ก็ผ่าน ใครได้ไม่ถึง 50 คะแนนก็ตกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองมาเขียนเป็น ฟังก์ชันดูนะครับ อันดับแรกก็คือ รับค่าคะแนนเข้ามาให้เป็น x เท่ากับ int นะครับ input นะ ก็เป็นคะแนนนะครับ score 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 เท่ากับเท่าไหร่แบบนี้ นะครับอ้าวลืม ใส่ double quote นะครับมาเขียน if นะครับ แล้วบอกว่าถ้า x มีค่า มากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ แล้วก็จบด้วย semicolon นะครับ ให้ทำอะไรนะคราวนี้อธิบายไอ้ตรงนี้เครื่องหมายเราสามารถเลือกใช้อะไรก็ได้นะครับ ทั้ง เช่น จะใช้เครื่องหมาย มากกว่าอย่างเดียวก็ได้ น้อยกว่าอย่างเดียวก็ได้ เท่ากับอย่างนี้นะครับ หรือมากกว่าเท่ากับเขียนแบบนี้ น้อยกว่าเท่ากับเขียนแบบนี้ นะครับ ไม่เท่ากับ เขียนแบบนี้ นะครับ มีอะไรอีก ก็น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นการเปรียบเทียบให้มันเหมือนกันก็ใช้เท่ากับเท่ากับ แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเป็นตัวโอเปอเรเตอร์ที่เราจะใช้นะ อันนี้ผมเลือกใช้มากกว่าเท่ากับ นะครับ คราวนี้ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 50 จะให้ทำอะไร ผมก็บอกว่าให้ print ว่า คุณ สอบผ่าน นี่ คราวนี้ ถ้าเป็นเท็จนะครับ ก็ else นะครับ อย่าลืมใส่ โคลอนนะครับ ให้ print ว่าอะไรคุณ สอบ ไม่ผ่าน นี่ แบบนี้ นะครับ ก็ลองรันดู คลิกขวา รันนะครับใส่คะแนนเข้าไป 50 คะแนน enter นะคุณสอบผ่าน นะครับ นะ รันอีกทีครับ กดใส่ 55 enter นี่คุณสอบผ่าน รันเอาใหม่ คราวนี้ใส่ 44 enter นี่คุณสอบไม่ผ่านแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ x เป็นจริงนะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดก็จะมาทำบรรทัดแรกทำในช่วงของ if แรกเนี่ยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเท็จนะครับ ก็จะทำช่วงหลัง else ก็คือทำตรงนี้นะครับนะคราวนี้พอเราเขียน if else ได้นะครับ คราวนี้เราไม่นิยมใช้แบบนี้นะครับ เราก็จะเขียนฟังก์ชันให้มันนะก็ทำการแท็บเข้าไปนะครับ แล้วก็เขียน define function define function นะครับ ฟังก์ชันชื่อ score score นะครับ ให้ผ่านค่า x เข้าไปนะครับ แล้วก็จบคำสั่งด้วย semicolon เอ้ย colon นะครับ ให้ผ่านฟังก์ชันค่า x เข้าไปนะ มาทางนี้เรายังไม่รับค่า ลบไปก่อน นี่ขึ้นมาเขียนนั่นก่อนเลย เขียนฟังก์ชันขึ้นมาก่อนนะครับ พอเขียนฟังก์ชันเสร็จปุ๊บ เราก็บอกว่าให้ โอ้ย อันนี้ไม่ต้องเว้น นี่ ให้ score score นะครับ score มีค่าเป็น 50 ลอง run ดูเลยนะครับ run นี่เขาบอกเลยคุณสอบผ่าน เห็นไหมครับ ถ้า run ถ้าคะแนนเป็น 45 คลิกขวา run นี่ก็บอกว่าคุณสอบไม่ผ่านนะครับ ถ้าอยากให้บอกคะแนนด้วยได้ไหมก็ได้นะครับ ก็แค่ใส่ค่า x นะ แล้วก็ลูกน้ำ2อันนะครับ อันนี้อาจจะใส่เท่ากับด้วยก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ้าว นี่เขียนผิดนี่นะ คุณ นี่ก็บอกว่าค่า x ลูกน้ำเท่ากับคุณสอบไม่ผ่านลอง run ดูอีกทีนะครับ run นี่45 คุณสอบไม่ผ่านนะครับ ลองใส่สัก 66 คลิกขวา run นี่ 66 คุณสอบผ่านนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากรับค่าคะแนนเข้าไปนะครับ ก็ใส่เป็น x ก็ได้นะ แล้วก็เขียนรับค่าเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เป็น int วงเล็บเปิด input แล้วก็score ก็ได้ score ชึบ นี่ ใส่สกอร์เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ลอง run ดู ชึบเดี๋ยวผมเพิ่มไอ้นี่หน่อย colon ให้มันสวยงาม คลิกขวา run stop and return ใส่คะแนน 44 คะแนน enter นี่ 44 คะแนนคุณสอบไม่ผ่าน run ใหม่ครับ เราใส่ 55 enter นี่คุณสอบผ่าน ใส่ 66 คะแนน enter นี่ 66 คะแนนเท่ากับคุณสอบผ่าน run ใหม่ครับอีกทีนึงอ้าว33 คะแนน คุณสอบไม่ผ่านนะครับ แล้วถ้าเกิดใส่ 50 คะแนนนะครับ ผ่านหรือไม่ผ่าน Enter ครับฟึบนี่คุณสอบผ่านเห็นไหมครับ นะเพราะ 50 คะแนนคือ x มากกว่าเท่ากับ 50 ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าใส่ 49 คะแนนคือไม่ผ่านแล้ว นะครับ อ่ะบทเรียนนี้ก็พูดถึงเรื่องของ if else นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ